วินาทีที่แล้วเจฟกำลังเปลี่ยนล้อรถแต่วินาทีถัดมา เขาถูกยิงเข้าที่หัวมีคนเห็นเหตุการณ์นี้ด้วยซาร่ายืนอึ้งเธอยังไม่ทันได้กรีดร้องก็รู้สึกเจ็บขึ้นมาทันใดในตาขวายกมือขึ้นจับเห็นแต่เลือดเต็มไปหมดเมื่อทอดวิ่งมาถึงเขาพบว่าตาของแฟนก็ถูกกระสุนนัดหนึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนอ้าปากค้างพวกเขายังไม่ทันได้ตั้งตัวซาร่าก็โดนยิงที่หัวคาเรนเห็นอย่างนั้นรีบบอกทุกคนให้ซ่อนตัวเธอเกิดในครอบครัวทหารดูแล้วก็รู้เลยว่ามีมือปืนซุ่มยิงแน่นอนคาเรนดึงโจดี้ไปซ่อนหลังรถเอริกก็ซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้อย่างรวดเร็วเหลือแต่ทอดถูกยิงเข้าที่แขนสี่คนโชคดีรอดชีวิตมาได้สมองของพวกเขาว่างเปล่าทั้งกลุ่มกำลังออกทริปแต่ยางรถยนต์แต่กลางทางดูเหมือนตอนนี้ระดับนี้น่าจะเป็นมือปืนซุ่มยิงทอดได้ยินเสียงแฟนสาวยังคงคร่ำครวญอย่างสิ้นหวังเธอยังไม่ตายแต่สถานการณ์ตอนนี้เจ็บยิ่งกว่าตายทอดพยายามเคลื่อนไปที่หน้ารถเพื่อมองแฟนเป็นครั้งสุดท้ายเขาเริ่มร้องไห้ทำได้แค่ต่อยตัวทั้งรถอย่างหมดหนทางทอดอยากออกไปแก้แค้นให้แฟนแต่คาเรนและโจบี้ห้ามไว้ได้ทันถ้ารีบออกไปตอนนี้ก็ตายอย่างเดียวหลังจากที่เขาสงบลงพวกเขาเริ่มพูดคุยกันวิธีที่จะหลบหนีจากที่นี่พวกเขาไม่รู้ว่าทำไมมือปืนถึงต้องการฆ่าพวกเขาบางทีเขาอาจจะอยู่ในองค์กรก่อการร้ายบางทีก็แค่อยากฆ่าคนพวกเขาต้องการไปแจ้งความกับตำรวจแต่ไม่มีสัญญาณในโทรศัพท์ทอดต้องยกไม้เซลฟี่ขึ้นรับคลื่นเสียดายเพิ่งได้สัญญาณมันถูกยิงโดยพวกนั้นรู้สึกว่าวิธีนี้ไม่โอเคทอดเสนอวิธีอื่นว่าพวกเขาสามารถสตาร์ทรถแล้วดันไปยังที่ที่มีคลื่นแต่คาเรนพบว่าพวกเขากำลังอยู่ทางลาดชันถ้าควบคุมรถไม่ได้มันจะวิ่งเร็วมากถึงตอนนั้นพวกเขาจะไม่มีอะไรให้หลบอีกและกลายเป็นเป้าหมายของมือปืนทอดก็โกรธเมื่อได้ยินแบบนั้นแต่เขาไม่ต้องการทิ้งโอกาสที่จะรอดชีวิตนี้ดังนั้นทอดจึงลองเสี่ยงปีนขึ้นรถไปหากุญแจหลังจากนั้นคาเรนถอดเสื้อคลุมออกดึงดูดความสนใจของมือปืนขณะที่เขาเล็งจะยิงเสื้อโจบี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพอย่างเงียบๆทอดได้โอกาสถือกุญแจเข้าไปในรถมันค่อนข้างอันตรายแต่โชคดีพวกเขาทำได้ราบรื่นตำแหน่งของมือปืนจากวิดีโอที่โจบี้อัดไว้ปรากฏว่าเขาซ่อนตัวอยู่ในต้นไม้ฝั่งตรงข้ามถนนนักศึกษาสามคนนี้ติดอยู่ที่นี่มาสี่ชั่วโมงแล้วเพราะอยู่บนต้นไม้ฝั่งตรงข้าม N H M E G I T H มีมือปืนที่น่ากลัวพยายามจะฆ่าพวกเขาเขาฆ่าเพื่อนสองคนของพวกเขาไปแล้วเอริกติดอยู่หลังต้นไม้คนเดียวไม่กล้าขยับทอดถูกยิงที่แขนข้างหนึ่งเขารอไม่ได้อีกแล้วทอดวิ่งไปที่ท้ายรถเพื่อเอากล่องเครื่องมือแล้วทำเกราะให้มือของตัวเองทอดกลับเข้าไปในรถพยายามที่จะดันรถไปยังจุดที่มีสัญญาณน่าเสียดายเขาเพิ่งเข้าเกียร์ว่างแล้วแขนก็ถูกยิงอีกครั้งเขานอนอยู่บนพื้นเพราะความเจ็บปวดและคาเรนกับโจดี้ก็ใช้โอกาสนั้นผลักรถความแข็งแกร่งของพวกเขาต้องบอกว่าอ่อนแอเกินไปอีกไม่นานรถก็ไหลลงเนินเขามันกดหัวเพื่อนคนหนึ่งของพวกเขาไม่มีอะไรบังโจดี้กับคาเรนตกสู่สายตาของมือปืนแต่คราวนี้มันไม่ได้ยิงพวกเขาแต่ยิงที่ล้อรถคาเรนกับทอดมีที่ซ่อนแล้วตอนนี้เหลือเพียงโจดี้ยังคงนั่งนิ่งหลังจากครุ่นคิดอยู่สักพักคาเรนคิดว่ามือปืนกำลังบรรจุกระสุนเธอกำชับโจดี้ให้มาที่นี่โดยเร็วใครจะรู้ล่ะเอริกหลบอยู่หลังต้นไม้หมดความอดทนเขาวิ่งออกไปแต่วิ่งไปไม่กี่ก้าวแล้วขาก็โดนยิงหลังจากนั้นพยายามอีกครั้ง เอริกพยายามลากตัวเอง ตอนนี้เขาได้กลายเป็นเป้าของมือปืน ไม่มีที่ไหนให้ซ่อน เขาแค่ทำตามที่คาเรนบอก รัดเข็มขัดเพื่อให้เลือดหยุดไหล ใครจะคิดว่าเพิ่งยกเท้าขึ้น จากนั้นเขาก็เป็นลมจากความเจ็บปวด เมื่อเห็นเอริกไม่เคลื่อนไหว มือปืนเปลี่ยนเป้าหมาย ไปทั้งสามคนซ่อนตัวอยู่หลังรถ ทอดไม่ได้ดีไปกว่าเอริกในเวลานั้น ก่อนหน้านี้เมื่อสตาร์ทรถ มือปืนยิงที่แขนของเขา เพื่อห้ามเลือดให้ทอด คาเรน เอาไฟแอร์ช็อตคอดพ่นไฟไปที่ค้อน แล้วแปะเข้าที่แผล ทอดเจ็บจนอยากตาย แต่โชคดี สุดท้ายเขาก็ยังผ่านมันมาได้ ภายใต้แสงแดดที่ร้อนแรง พวกเขากระหายน้ำ คาเรนใช้ค้อนเพื่อเกี่ยวขวดน้ำในรถแบ่งให้ทุกคน ต่อจากนั้นพวกเขาปลุกเอริกที่อยู่ในอาการโคม่าโยนขวดน้ำเพื่อให้เขาดื่ม เอริกพยายามเอื้อมหยิบขวดน้ำ แต่มือปืนเปิดฉากยิงอีกแล้ว ยิงเข้าที่มือ เอริกเป็นลมไปอีกแล้ว พวกเขาติดอยู่ที่นี่เป็นเวลานาน ร่างของเจฟและซาร่า มีกลิ่นเหม็น เห็นเยี่ยวกำลังจิกเนื้อแฟนของเขา ทอดแทบบ้า เขาบอกคาเรนกับโจดี้ อันที่จริงซาร่ากำลังตั้งท้องลูกของเขาอยู่ นั่นคือเหตุผล พวกเขากำลังจะแต่งงานกัน ทอดยังซื้อรถคันนี้ด้วย พาซาร่าและผองเพื่อนออกไปเที่ยว ใครจะไปคิดว่าจะเจอแบบนี้กลางทาง พวกเขาไม่มีโอกาส เห็นเด็กมอทารกที่กำลังจะเกิดอีกแล้ว ทอดรู้สึกว่าหัวใจของเขาตายไปแล้ว เขาลุกขึ้นยืนเผชิญหน้ากับมือปืน แต่มันแปลกที่เขาไม่ได้ยิงทอด เขาถอดเสื้อที่หยดเลือดของเขาออก ปิดหน้าแฟนสาวของเขาที่โดนยิง หลังจากนั้นเขาจูบบนริมฝีปากเธอเบาๆ ทอดนั่งลง ผสานสิบนิ้วกับแฟน รอความตาย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสัมผัสได้ถึงความรักของพวกเขา และมือปืนไม่ได้ฆ่าเขา และตอนนี้เอริกก็ค่อยๆฟื้นขึ้น เขาต้องการหาทาง คลานออกจากระยะการยิงของอีกฝ่าย แต่จู่ๆก็มีหมาป่าตัวหนึ่งปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ไม่มีความรู้สึกในดวงตาของมัน มันมาที่นี่ด้วยกลิ่นเลือด มีโอกาสสูงที่เอริกจะถูกกินมันกินเนื้อ แต่ไม่มีใครคาดคิดว่า ตอนนี้มีรถวิ่งเข้าหาพวกเขา ผู้ชายคนนี้กำลังโบกมือเพื่อหยุดรถด้านหน้า แต่วินาทีถัดมา เขาถูกมือปืนยิงเสียชีวิต รถยังคงขับตรงไปยังพวกเขา มอ เวลานี้กระสุนพุ่งเข้าใส่ โดนนิ้วคนขับ รถของพวกเขาสูญเสียการควบคุม แล้วไปชนรถที่บังเคเอทอนอกับโจดี้ เธอถูกมือปืนเลือดเย็นยิงเสียชีวิต พ่อของเธอได้ยินเสียงของคาเรน พาร่างไปทันเวลา ไปในที่ปลอดภัย เห็นพวกเขาปลอดภัยแล้ว คาเรนร้องเรียกให้ตำรวจ แต่ผู้ชายเพิ่งโทรมา แล้วมือปืนก็ยิงเข้าที่ถังน้ำมัน เผาพวกเขาทั้งเป็นในกองระเบิด เมื่อเห็นอย่างนั้น คาเรนและโจดี้ก็ถึงกับอึ้ง ตอนนี้มีเพียงพวกเขาสองคนที่ยังมีชีวิตอยู่ โจดี้ร้องไห้ด้วยความกลัว คาเรนคิดวิธีดีๆออกเมื่อเห็นรถระเบิด พวกเขายังคงซ่อนตัวอยู่ที่นั่นจนถึงกลางคืน ต่อจากนั้น พวกเขาใช้เครื่องมือกรีดยางรถ คาเรนคลานเข้าไปในรถอย่างระมัดระวัง เก้าเบาะรถทั้งคัน แล้วพวกเขาก็เอาเศษผ้าปิดจมูก เติมน้ำมันแล้วจุดไฟรถ เห็นควันลอยขึ้น มือปืนตื่นตระหนก เขายิงรัวอยู่พักหนึ่ง สองสาวรอโอกาสที่จะหลบหนี พวกเขาเตรียมตัวที่จะไป แล้วรถตำรวจก็ปรากฏขึ้น เห็นคนมาช่วย ทั้งคู่ดีใจมาก น่าเสียดาย ตำรวจก็ไม่ต่างกับมือปืน เห็นตำรวจไม่ไอชาว่าจะรอบ คาเรนขอร้องไห้โจดี้หนีไปจากที่นี่ แต่โจดี้เชื่อตำรวจ เธอเลือกที่จะอยู่ที่นี่ คาเรนวิ่งมาสักพักแล้ว พบว่ารอบๆตัวเขามีแค่เขาเท่านั้น ไม่มีควันปกคลุมเธออีกต่อไป ดังนั้นคาเรนถูกยิงโดยมือปืน โจดี้อ้าปากค้างด้วยความตกใจ เมื่อรถตำรวจมาถึง เธอรีบวิ่งไปที่หลังรถตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือ เหลือตำรวจสองนายในรถ พวกเขาตัดสินใจที่จะต่อสู้กับมือปืน สุดท้ายก็ตายเพราะกระสุนปืน ความหวังเดียวไม่มีอีกแล้ว โจดี้ขับรถอย่างสิ้นหวัง ตั้งใจจะจบชีวิตกับมือปืน เธอเหยียบคันเร่ง ชนมือปืนลงไปที่พื้น สุดท้ายโจดี้แย่งปืนได้ จบชีวิตของคนชั่วคนนี้ แต่เพราะเธอใช้ปืนไม่เป็น เธอยังยิงตัวเอง นี่เป็นภาพยนตร์ราคาถูกที่หาดูยาก จริงๆแล้วตอนจบของหนัง เรายังไม่รู้ว่าใครคือมือปืน แต่กลัวที่เพื่อนตายทีละคน สยองกว่าหนังเรื่องอื่นๆ เพื่อนๆของฉัน ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณจะหนียังไง ฉันคือเซียว ทง มิง เจอกันคลิปวิดีโอถัดไป